สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็ เอาตัวนี้มาแนะนำกันนะ จริงๆ ตัวนี้คือผมซื้อมาใช้เองนะฮะ แต่ว่าก็ ทางร้านก็สั่งมาขายด้วย นะครับ ก็ไว้ป้องแป้งป้องแป้งติดหน้าร้านนะ เผื่อลูกค้าต้องการนะฮะ ตัวนี้ก็คือ sandisk นะครับ Dual Drive Go ยู เอส บี C นั่นเองนะครับ หลักๆมันก็คือ Flash Drive นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็นแบบมี สอง หัวนะ ก็คือ หัวด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี C นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ เป็นแบบ ยู เอส บี เอ นะครับ ก็มันคือ Flash Drive นะครับ สเปคมันเป็นตามนี้นะฮะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ ตัวนี้เขาก็บอกว่ามันสามารถใช้ได้ทั้ง Android นะครับ พี ซี Mac iPad Pro นะครับ หรือว่าตระกูล iPhone สิบห้า ก็ตามนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี C แล้วนะครับสำหรับ เก็บรูปเข้าไปในตัวมือถือเราอะนะ โดยเออโทษนะฮะ เก็บรูปจากมือถือเข้าไปที่ Flash Drive นะครับ อาจจะแบบบางท่านอาจจะซื้อรุ่นเครื่องที่ความจุไม่ค่อยเยอะนะครับ หรือว่าต้องการเซฟรูปไว้แยกไว้แบบใน Flash Drive อะไรเงี้ย ก็สามารถทำการใส่ได้ โดยที่ตัวนี้ข้อดีก็คือ ในส่วนของ Android นะครับ แล้วก็ ในทาง iPhone สิบห้า เองก็คือมันสามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องอาศัยแอปพลิเคชันอะไรนะครับ ย้ายผ่านโปรแกรมไฟล์ติดเครื่องได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ของ sandisk Ultra นะครับ ก็จะมีความเร็วนะครับ read สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย เมกะบิตนะครับ เมกะไบต์ per sec นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ความจุที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยความจุก็จะมี สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ สองร้อยห้าสิบหก มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าที่ผมซื้อมาในประมาณนี้อาจจะมีแหละ แต่ว่าซื้อมาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็เขาบอกว่า quickly transfer file and free up space นะครับ ก็คือ ย้ายข้อมูลได้รวดเร็วนั่นเองนะครับ เพื่อเพื่อเคลียร์พื้นที่หรือ free up พื้นที่ในเครื่องนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า socket เนี่ยเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ อ่านได้เร็วสูงสุดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น read นะ สูงสุดที่ สี่ร้อย เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรูปนะครับ ว่าหัวด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี A ยู เอส บี C ด้านหนึ่งนะครับ ก็แค่นี้เองตอนมาก็แพ็คมาแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไร นะฮะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดสินค้านะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้มาดูที่ตัวแฟลชไดรฟ์กันตัวแรกตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีใช้อยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นสไลด์ข้างๆ ไม่รู้เคยเห็นป่ะ มันเป็น ยู เอส บี C กับ <coughs> โทษนะครับ ยู เอส บี C กับ ยู เอส บี A เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมชอบเพราะว่าปลั๊กเนี่ยมันเล็กนะครับ มันไม่ค่อยติดเคสนะครับ ที่ผมเคยใช้มาเนี่ยปัญหาหลักๆ จะอยู่ที่แบบ เวลาเราจะเอาไปเสียบที่โทรศัพท์เนี่ย อ่าบางทีหัวด้านนี้นะครับ บ่ามันใหญ่มั่งอะไรมั่งนะครับ เราใช้เคสหนาๆมันเสียบไม่ค่อยได้ แต่ว่าตัวนี้ผมลองแล้วนะครับ เคสที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยไม่ติดใช้งานได้เลยนะครับ ก็ขนาดเล็กแค่นี้เองนะครับ นิดเดียวเองนะครับ เจ๋งดีนะเดี๋ยวนี้อ่าแฟลชไดรฟ์นะครับ ความจุ หนึ่งร้อย กว่ากิกเนี่ยอันเล็กนิดเดียวแล้วนะครับ ก็ด้านนี้เป็น ยู เอส บี C นะครับ พอเราจะสลับด้านอีกอันหนึ่งออกมา ก็เป็น ยู เอส บี A อยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดรวมถึงความจุอะไรเขาจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ วัสดุโดยรวมเนี่ยผมเข้าใจว่า เปลือกตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกเลย แล้วก็ตัว shell ตัวนี้ก็ยังเป็นพลาสติกเลยเนี่ย เห็นไหมมือบีบบีบีได้นะครับ มันจะไม่ใช่โลหะเหมือนกับ รุ่นอื่นๆนะครับ ข้อดีก็คือทำให้ทั้งตัวโดยรวมๆมันเนี่ยน้ำหนักเบามากนะครับ แทบเหมือนกับของปลอมเลยนะครับ ไม่มีน้ำหนักเลย แต่ว่า ข้อเสียก็แน่นอนแหละด้วยความที่ตัว body shell มันเป็นพลาสติกนะครับ บางทีเรา ยัดไว้ในกระเป๋าอะไรไปนั่งทับก็อาจจะมีแตกหักเสียหายได้นะครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผม test ให้บน iPhone นะ ถือว่าเป็นทิปไปด้วยแล้วกัน แต่ว่าในส่วนของการที่จะเอาไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ด้วย ยู เอส บี A นี้ก็คงทั่วๆไปไม่มีอะไรนะครับ เจตนาเนี่ยเอามาใช้ก็คือกะว่าจะเอาไว้ย้ายข้อมูลนะครับ รูปในมือถือนะครับ บางรูปเนี่ย อาจจะย้ายใส่แฟลชไดรฟ์เก็บไว้นะครับ เพื่อเคลียร์พื้นที่ในมือถือเป็นหลักนะครับ ที่เอามาใช้นะ แล้วก็ หลักๆก็คือบางทีอาจจะย้ายไฟล์ไปทำที่คอมด้วยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่วันนี้เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ เครื่องที่ test วันนี้ก็จะเป็นเครื่อง iPhone สิบห้า Pro เป็นของผมเองนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะวิธีการใช้งานนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ สมมุติว่าเราเริ่มต้นใช้งานนะครับ ผมลอง test ดูแบบนี้ก่อนแฟลชไดรฟ์นี่ผมยังไม่เคยใช้นะครับ เพิ่งแกะออกมาเมื่อสักครู่เลยมาถ่ายให้ดูนะ ก่อนอื่นยังไม่เคย format ไม่เคยทำอะไรนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปดูนะ แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ test อันนี้ให้ดูก่อนว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โดยที่เราจะไปที่ video mode นะครับ แล้วเราจะลองถ่ายเป็น ProRes Video ซึ่งกินพื้นที่มากนะครับของของตัวมือถือเองเดิม ซึ่งทาง Apple เนี่ยหรือทาง iPhone สิบห้า เองเนี่ยก็เคลมว่ามันสามารถถ่ายนะครับผ่าน ผ่านตัวแบบ external storage ได้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ใช้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเรากดดูพร้อมกันนะฮะนี่นะผมจะกดเป็น ProRes เอ็กซ์ ดี อาร์ ใช้ได้นะครับนี่นะครับ มันจะขึ้นว่า max time ได้ตั้ง เจ็ดสิบสอง นาทีนะครับ จากของเดิมเนี่ยเหลืออยู่ เจ็ดแปด นาทีเพราะความจุมันจะเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ ยู เอส บี C มันจะขึ้นมา แต่ผมไม่รู้ว่าความจุอันนี้หรือความเร็วมันเพียงพอต่อการ read write ไหมนะ เดี๋ยวเราจะลองกดบันทึกดู นะครับ ว่ามันอนุญาตให้บันทึกไหม นะฮะลองดูนะ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือมันเป็นการบันทึกตรงใส่แฟลชไดรฟ์เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะอันนี้ถือว่าไม่เลวนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดไฟล์ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะ นี่ผมโบกโบกมือไว้เดี๋ยวเราไปเปิดดูพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็นการ test นะครับ ผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับ ตัวนี้นะเพิ่งซื้อแกะออกมา โอเค นะครับ มันกำลังเขียนเข้าไปที่ตัวนี้แหละนะครับ เท่ากับว่า ไฟล์วิดีโอเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายนะครับ มันจะต้องอยู่ในแฟลชไดรฟ์นะ ไม่อยู่ในตัวอัลบั้มนะครับ เดี๋ยวผมลองดึงออกดูก่อน อ่า นะฮะ สักครู่หนึ่ง อ่า ไม่มีนะครับ ไฟล์ล่าสุดของผมที่มีก็คือถึงแค่อันนี้นะครับ จะไม่มีไฟล์เมื่อสักครู่ แปลว่าตัวนี้ก็ดีนะ ราคาประมาณไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับ สามารถ ใช้งานเป็น external drive สำหรับถ่ายวิดีโอแบบ ProRes ได้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการย้ายไฟล์ข้อมูลก็พื้นฐานนะครับ เราเสียบเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่าไฟล์ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นโปรแกรมที่ติดเครื่องมาอยู่แล้วนะฮะ โอเค หลังจากนั้นผมจะไปที่ browse นะครับ แล้วก็จะเจอตัวนี้นะครับ sandisk ตัวนี้ กดเข้าไป อ่า นี่เจอนะครับ โฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ที่ถ่ายมาจากรูปนะ ดี ซี ไอ เอ็ม นะครับ นี่ หนึ่งร้อย Apple นี่นะครับ คือไฟล์เมื่อสักครู่ตะกี้นะครับ ถ่ายแป๊บเดียวนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมกเข้าไปแล้ว นะครับ ก็แปลว่า Drive โซนนี้มันก็ดีนะ อันนี้คือถือว่านอกเหนือความคาดหมายนะ ผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะ ตะกี้เพิ่งนึกขึ้นได้ก็เลย test ให้ดูนะ จริงๆอ่ะ เจตนาที่ซื้อมาคือจะเอามาเก็บรูปจากมือถือเอาไปใส่ในนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันสามารถใช้งานเป็นแบบยิงตรงนะครับ จากมือถือไปสู่อันนี้ได้เนี่ย ก็ถือว่าวิเศษเลยทีเดียวนะครับ กับอุปกรณ์ราคาเท่านี้นะครับ สามารถใช้บันทึกไฟล์ ProRes โดยตรงได้ด้วย นะครับ อ่ะ เราจะลองกดดูว่ามัน play แล้วใช้ได้จริงสะดุดสะเดิดอะไรเปล่า อ่า นี่นะครับ อันนี้ที่เล่นอยู่คือเล่นจากแฟลชไดรฟ์ก็คือไฟล์ที่ถ่ายเมื่อสักครู่นะ เป็นไฟล์ ProRes นะครับ ที่ถ่ายมาจากมือถือตะกี้นะครับ นี่นะ เออ ก็ใช้งานได้นะ นี่ถือว่าว้าวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันจะใช้ได้นะ เคยลองตัวอื่นมันใช้งานไม่ได้นะครับ ความเร็วไม่พอ แต่ว่า อ่า ตัวนี้สามารถใช้งานได้ด้วยนะ ก็ทำให้สำหรับท่านที่ต้องการความจุแค่นี้นะครับ ร้อยกว่ากิกเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปซื้อ เอส เอส ดี พวก เอ็ม ดอท ทู อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะราคาแพงกว่าหลายพันเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติเอามาแค่ บันทึกวิดีโอแบบ ProRes นะครับ จากตัวมือถือมาใส่ตัวนี้นะครับ ถือนี้ถือว่าดี นะครับ ก็ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องการย้ายไฟล์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test การย้ายไฟล์เข้าไปที่ตัว Flash Drive นี่นะ โดยที่ผมยังไม่ได้ <coughs> ทำอะไรกับมันนะครับ ไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรเพิ่มนะครับ โปรแกรมไฟล์คือมันติดเครื่องมาอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกให้เราไปเลือกรูปอ่ะผมเลือกรูปปกปกพวกวิดีโอแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมต้องการย้ายไฟล์สักตรงนี้นะครับ จะย้ายแล้วค่อยมาลบหรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ทั้งหมด สิบห้า ไฟล์นะฮะ ผมก็กดหัวมุมล่างตรงนี้นะ ล่างซ้ายนะครับ แล้วก็เลือก Save to File ตรงนี้นะครับ โบะเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันจะช้านิดนึงนะ มันจะทำการดาวน์โหลดรูปจากคลาวด์ลงมาก่อนนะครับ อันนี้ผมเอารูปที่มันมีอยู่ดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา ขอโทษทีนะฮะ เพราะว่าอันนี้มันเซฟอยู่ในคลาวด์นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกรูปแป๊บหนึ่งผมมองไม่เห็น อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้เป็นพวกรูป รูปอะไรต่างๆ ตรงนี้แล้วกันนะ ที่ผมเซฟมาพอดีไปซื้อกล่องคันเร่งไฟฟ้ามานะครับ ก็เดี๋ยวลองเซฟดู select ก่อน แล้วก็เลือกนี้นะครับ โบะเข้ามาแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นผมก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ save to file แบบนี้นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ให้ดูกันไปเลยพร้อมกันผมไม่ตัดนะ เรียลไทม์ไปเลยแล้วกัน อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกมาที่ sandisk ตรงนี้นะครับ ย้ายเป็นหน้า browse ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะแปะไว้ข้างนอกก็ได้สร้างโฟลเดอร์ใหม่อันหนึ่งนะครับ พิมพ์ว่า พิมพ์ว่า test แล้วกัน นะครับ โอเค แบบนี้นะ อ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็กดเข้ามาตรงนี้แล้วผมก็กดเซฟได้เลยนะครับ รูปที่เมื่อสักครู่ผมเลือกนะครับ จากตัวมือถือเราเนี่ยก็จะถูกย้ายมาในนี้นะครับ ให้สังเกตความเร็วก็ใช้ได้นะเนี่ยรูป ห้าหก รูปตะกี้ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถูกย้ายเข้าไปใน ตัว SanDisk ตัวนี้แล้วนี่นะครับหกรูปก็มาอยู่ในนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆแค่นี้เองนะครับ จริงๆ แล้วส่วนของการย้ายไฟล์เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ มันทำงานเหมือนทุกอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียบ reader ก็ดีนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการต่อสายพ่วงเข้าไปแล้วค่อยไปเสียบที่แฟลชไดรฟ์อีกทีแบบแบบพวกที่เป็น โอ ที จี ของ Type C นะก็ใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนของตัว SanDisk ตัวนี้ Dual Drive Dual Drive Go ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ถ้าทึ่งก็คือมันบันทึก ProRes ได้มากกว่านี้คือผมว้าวกว่านะ ในส่วนของการย้ายไฟล์ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลซึ่งในยุคสมัยนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะสำหรับการที่จะเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบที่มือถือได้แล้วก็ย้ายข้อมูลออกไปเพียงแต่ว่าตัวนี้ก็ความเร็วกับราคาเนี่ยสมเหตุสมผลแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็เลยเอามาแนะนำกันแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ SanDisk Ultra Dual Drive Go ยู เอส บี Type C นะครับ ก็เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อช่องทางร้านได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ ทั้งช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee หรือว่าช่องทางหน้าร้านอะไรเงี้ยนะครับ จะแวะมาก็ได้นะครับ ในส่วนของอช่องทางการสั่งซื้อเนี่ย ถ้าซื้อผ่าน Shopee จริงๆ ก็จะถือว่าดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามีโค้ด มีนู่น มีนี่ มีไลฟ์ให้เรากดโค้ดนะครับ ลูกค้าก็จะได้ประโยชน์ไปนะครับ ก็ฝากช่องทางนี้ไว้แล้วกันนะครับ ในส่วนอื่นๆ ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ